คุณแม่หลังคลอดที่เกิดภาวะซึมเศร้าอารมณ์แปรปรวนมันประกอบกับหลาย ๆ อย่าง นอกจาก สารเคมีในสมองฮอร์โมนต่างๆ ที่มัน ไม่สมดุลแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวกับมนุษย์แม่ ความเครียดก็ส่งผลต่อฮอร์โมนทุกอย่างมันเด้งไปเด้งมา คือถ้าแม่ฟ้อนใช้คำจำกัดความว่าอารมณ์แปรปรวนเนี่ยมันหมายถึงเครียดมากๆ วิตกกังวล มันหมายถึงแบบเอฟเฟกกับคำพูด sensitive แม่ฟ้อนอะร้องไห้ เพราะน้ำปลาพริกตอนช่วงเป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด ไม่รู้ใครเคยเป็นไหม คือตอนนั้นน่ะเรานั่งกินข้าวอยู่ คนเดียว หลังจากที่ลูกหลับแล้วเราก็นั่งกินข้าว แล้วก็มีคนเดินผ่านเราก็แบบเอ้ยช่วยหยิบน้ำปลาพริกให้หน่อย แล้วเขาไม่ได้ยินเขาไม่ได้หยิบให้เราพอเขาเดินกลับมาโดยที่ไม่มีน้ำปลาพริกอะน้ำตาไหล